ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 5 วันเสาร์นะครับ ตุลาคม 2567พรานหรั่งคลอดลูกแล้วนะครับ พรานหรั่งออกลูก 4 ตัว มีสีเหมือนข้าวปุ้น 2หลังอาน 2 ตัวนะครับ เป็นตัวผู้ 1 ตัวตัวเมีย 3 เลย พรานหลัง หลังอานนี่มาจากไหนไม่รู้ไม่เห็น พ่อพันธุ์ไม่เห็นมีหลังอานเลยออกลูกมาหลังอาน ครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ